เขาชี้ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody
นี่
วันนี้
นี่
นี่อันนี้
เป็นรูปแต่งงานระหว่างพ่อกับลิงปกิจนะครับ นี่
อันนี้แต่งงานกันวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่
อันนี้สิบเก้า
อ๋อ
สิบเก้าเดือน
ตุลาแต่งแบบพุทธ
ถ้าทุกคนรู้จะแต่งแบบพุทธกับคริสต์เพราะพ่อเป็นคนคริสต์
ใช่แต่ว่าคริสแต่งงานกับเมียอีกคนหนึ่งนะ
เออใช่คนหนึ่ง
ใช่
ใช่ปะ ใช่ไหม
เออแต่ผมก็แต่งชุดไทย
เออ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
สิบเก้า
เนี่ย
สิบเก้าเดือนอะไร
ตุลาคม
เดือนปี
โอ้พ่อเกือบหล่อแล้ววะไอ้ป้าชงให้หวานๆเลย
ปีอะไร
เอาล่ะ
จำไม่ได้เว้ย
เออเบแม็ก
คุณคุณคุณเอาจริงอ่ะงานแต่งอ่ะต้องจำไม่ได้ดิ
วิทยาศาสตร์ นี่
สามอ่ะ
สิบสามไอ้ลำ
สามสามเป็กสามสี่
พ่อสิบสามคือแม่เกิดค่ะ
สามสาม
แม่ถูกไหม
เออ
เนี่ย
เออ เออ
จำไม่ได้เหมือนกัน
นี่ เออ
แหม
เพราะว่าลบลบอายุไอ้เป็กลบ
วันนั้นแม่ลบอายุไม่ได้เพราะว่าคบกันก่อนสองปี
โอ้ย
ลบอายุไอ้เป็ก
ใช่
คบกับพ่อสองปีปีที่สามถึงแต่ง
แล้วได้กันก่อนแต่งปะ
ได้
ตอบแบบไม่ยั้งคิดมันเป็นเรื่องปกติใช่ปะล่ะเออมันก็ต้องแบบการแต่งงานอ่ะมันก็ต้องหลบลอง
อ๋ออ๋อโอเค มันมันต้องเทสก่อนเนาะ
ใช่
ฟังฟังว่า
พ่อจะจำของของแบบคิดมากกว่าพ่อรู้สึกมีความสุขมากกว่า
นี่ทำไมแบบพุทธถึงไม่มีความสุขครับเอาล่ะ
เขากลัวพ่อจะทำแม่เสียใจอะไร
อ๋อก็คือ
อ๋อ
ญาติแม่ยังไม่โอเคกับพ่อเพราะว่าเขาบอกว่า
เขาไม่แต่งคนที่ให้แต่งทั้งบ้านมียายคนเดียว
เออเพราะว่าเขาบอกว่ากรมที่ดินน่ะขึ้นชื่อเรื่องว่าขี้เมาเจ้าชู้อะไรอย่างงี้
เจ้าชู้ ใช่
ใช่
เออเขาเลยไม่อยากให้แม่
แล้วแม่ยังเขาว่าแม่ยังเด็กยี่สิบนะ
อ๋อ
แต่เขาว่าลูกเขาท้องสุดท้องก็เลยไม่ให้แต่ง
อ๋ออ่า
อุ้ยกระเป๋าสวยอันนี้
เน
ได้ใช้
ได้ใช้แล้ว
่
ได้ใช้แล้ว
ของของขวัญวันเกิดขนมรูสองปีแล้วยังไม่ได้ใช้
เออ อืม
เออไป
ยังได้ใช้แล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราจะกินเลี้ยงกันที่ร้านร้านหนึ่งซึ่งเราบอกแม่กันยัง
เออ ใช่ ฮะ
ว่าเราจะไปกินสิ่งที่แม่ไม่ค่อยสบายใจ
อ๋อบอกบอกเพิ่งบอกเมื่อกี้ขออนุญาตเมื่อกี้
สบายแล้วสบายใจแล้ววันนี้พ่อทำความเข้าใจกับพ่อแล้วบอกว่าเวลาเวลาพ่อจะไปวัดที่อ่ะถ้าเจอลูกชิ้นที่มันเป็นเนื้อเป็นอะไรพวกเนี้ยกินรองท้องไปก่อนก็ไม่เป็นไร
เออ เออ
ได้
คือต้องบอกก่อนว่าแม่เราอ่ะเขาบานบ้านเราไม่ได้นับถืออะไรเลยแต่แม่แค่แบบไม่อยากให้กินเพราะแม่ไม่สบายใจเฉยๆแต่เราทำข้อตกลงไว้ว่าแบบนานๆทีหรือบางโอกาสอ่ะกินได้อะไรอย่างงี้เออ
ไม่ได้นับ้ถือกูไม่ได้นับถืออะไรเลย ใช่
ไปไปไปลำไร
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอร้านนี้อยู่ร้อยเก้า
นี่ ราเมนราเมนทาร้อยเก้า
รามอินทราร้อยเก้า
อันนี้พ่อเลี้ยงเอง
ฮะเอ๊
จริงเหรอ และ
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน
นานมากแล้วที่ไม่ได้ยินพ่อพูดกับพ่อเลี้ยง
ไป
ไปเจอกันวู้
บูนไนกี้ครับวันนี้นี่เฮ้ยเราใส่รองเท้าเหมือนกันเกือบทุกคนเลยนี่พ่อใส่ พี่ใส่กายใส่
ไปหาเอาเอง
ไม่ได้สระผมผม
เอาล่ะรถข้าวหลามชนไหมครับ
สามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่ มีเมนูไหนแนะนำ วันนี้สาเป็นนี่อันนี้เมื่อวานใช้ไก่ข้าวหน้าเนื้อเอาเหมือนพี่ไหมเอา
ไม่สั่งให้พ่อเออ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิดคุณแนะนำนี้ผมก็จะลอง คุณกินอะไรฉลองความรักของคุณสองคนบ้างไหม
โอ้ย โอ้ย แม่ เขาทำหวานเลยทำไมเขาแบบนี้วะ
เขาปัดผมอยู่อ่ะคุณ
เออเขาสั่งว่าแบบสั่งว่าทัดหู
พ่อทำไมเลยพ่อหน่อยอยากอยากรู้
เออพ่อพ่อทำไมพ่อทำไมพ่อทำไม
คุณไม่ชอบอยู่ อยู่ก็นาก็ตาอยู่ไปจะอยู่ก็หู
ยังถ้าเปิดหมวกแม่ปุ๊บอะ ทุกคนจะหิวข้าวหน้าปลาไหลเลยนะ
ได้ได้เมนูจานหลักแล้ว
เกี๊ยวมากินเล่นนะ
มาอาหารญี่ปุ่น
เลี้ยงที่ประเทศไทยนะไปญี่ปุ่นไม่เลี้ยง
ได้
โคตรแพง
ไอ้
พ่อไปมาแล้วสองปีเนี่ย
แต่ข้าวหน้ามันมันสุก
เออ
พ่อบ่นว่าราเมงแพงอ่ะทุกปีที่พูดถึงอ่ะ
เออ
เออราเมงแพงราเมงแพงพูดไม่หยุดไม่หย่อนขอถามคุณ
ถามพ่อ
เฮ้ยถามพ่อก่อนถามพ่อ
ผมผมขอถามพ่ออะไรวะผมขอถามคุณหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับการครบรอบแต่งงานสามสิบเอ็ดปีครับผม
อืม
ก็แปลแปลได้ว่าเขาปลื้มปิติใจมากที่มีความสุข
เฮ้ยมัน มันแปลได้ยาวขนาดเลยเหรอ
ที่แบบว่าเออตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเขารู้สึกว่าเออได้อยู่ดูแลกันขนาดนี้ก็ดีขนาดไหนแล้ว
มึงเขามาหือคำเดียวไปยาวขนาดนี้เหรอ เฮ้ย
สายตาเขาว่าสายตาหลอกกันไม่ได้ใช่ปะ
อ๋อ
อืมเออแปลว่าก็รู้สึกดีจริงๆแหละเออขอบคุณนะป้าที่คุยแทนให้อะไรเงี้ย
เออ เออ
ระหว่างแม่กับเกมถ้าเกิดต้องเลือกเลือกอะไร
เล่นแม่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ถ้าถูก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 
ข้อถูกแล้วข้อถูกแล้ว
ครบรอบสามสิบเอ็ดปีตลอดเวลาที่แต่งงานด้วยกันมาเนี่ย คุณรู้สึกยังไงบ้างกับณตอนนี้ เขาก็หมายความว่าเขาเนี่ยก็ดีใจที่ได้บ่นผัวทุกวันดีใจที่แบบว่าตะโกนด่าวกเวกวกเวกอะไรเงี้ย
เฮ้ยเราแปลเก่งอ่ะ
ผัวก็ไม่เคยที่จะแบบเถียงกลับเลยก็ยอมรับอย่างเดียวเขาก็ดีใจในจุดจุดนี้
อ๋อ อ๋อเฮ้ยเราแปลได้เก่งมากเลยนี่คือซุปมิโซะนะฮะ พ่อจำรสชาติที่ไปกินที่ญี่ปุ่นได้ไหม
ได้กินถั่วเน่าไง
ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่เหมือนเขาทำให้รสชาติเข้าปากคนไทยมากกว่าขอบคุณครับ
ได้ไหม
ดีกว่าอีกนะ
เย้
แต่ดีอ่ะ
ค่อยปรับรสชาติมาคนไทยมั้ง
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณครับเอ๊ะมีของแถมให้ด้วยนะทุกคน
อืม เฮ้ยดีว่ะ
ของพี่ของป้าของพ่อสามอัน
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ให้พ่อลอง
แล้วกินไง
ปกติเลยเจาะไข่แล้วกินพร้อม
เฮ้ยแต่ชอบมิโซะว่ะ
เนี่ย
ไม่มีซอสมีอะไรเหรอ
ไม่ต้อง ว้าว The best
อืม
ดีไหม มันด
เอออย่างเงี้ยเป็นเนื้อ
ี
อืม
สีเป็นเนื้อ
เออเห็นไหมดีไหม
เนื้อโคตรดี
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันดี
เฮ้ยดีมาก
หรือจะติดใจกินบ่อยด้วยเนี่ย
อ่าของเธออะไรครับ
ยังไม่ได้กินเลยครับ
ของเธอเป็นข้าวหน้าปลาไหล
ข้าวหน้าปลาไหล
อืมอ่ะชิมนี้ ของญี่ปุ่นจริงๆมันจะเปรี้ยวๆหน่อยพ่อ
มันเหมือนถั่วเน่า
เออโอ้ยกายเรื่องอะไรน่ะ เธอนี่โชว์อภินิหารทุกคลิปจริงๆเนาะ
มันเล็กอ่ะ
ไอ้น้ำมันติด
ฮะ
อากาศไม่ออกมันก็ถูก
มันต้องมีอภินิหารทุกคลิปจริงๆเธอเนี่ย
มันเล็กอ่ะเฮ้ยมันเข้าเนื้อเลยอ่ะ
กินเลยเธอกินเนื้อที่เปื้อนเลย
ให้ให้กินแค่เนื้อ
แมว
เออ
เขายังยึดมั่น
ใช่เขายังยึดมั่นเขาเคยฝันเล่าเล่าความฝันให้ฟังก่อนคือตอนนั้นอ่ะเขากินลูกชิ้นเนื้อแล้วแบบว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นลูกชิ้นเนื้อแล้วก็คือเนี่ยเขาฝันว่าเขากินเนื้อตัวเอง
ยังยึดมั่น
กัดกัดกัด
กัดงับงับเงี้ยเออ
แทะทั้งคืน
นั่นแหละ
แทะทั้งคืน
ใช่
ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเราเรา
ไม่สบายใจแค่นั้นแหละพอแล้ว
เราเอ่ยปากไปแล้วว่าเราไม่กินไง
เออแต่แม่เคยบอกว่าสัญญาบอกว่าเออฉันจะไม่กินเนื้อ
เป็นสัญญาสัญญากับตัวเองนี่แหละ
เออว่าฉันจะไม่กินอะไรเงี้ย
จะไม่กิน
อ่า ก็ไม่มีกลิ่นข้าวไม่กินเลยนะ
เนาะ
อืม มันคือเนื้อที่นุ่มๆอ่ะนี่นะทุกคน
แม่กับพ่อคนละชิ้นมา
เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
เออ
อะไร
แม่กับพ่อเป็นคนที่ไม่กินแซลมอนเลยนะครับ
เนี่ย
บัวอันนั้นแมว
อันอันนี้จะหนักกว่าแบบว่า
เออเดี๋ยวพ่อจะลอง
เข้าถึงแต่อัน
เอองั้นเดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งพ่ออย่าเพิ่ง
อันนี้จะเบาเบา
เดี๋ยวจะให้พ่อพ่อเป็นคนที่ไม่กินปลาดิบนะทุกคนเดี๋ยวพ่อจะลองอันนี้
เอาเอาเติมน้ำมาก่อน
ไม่อันนี้คนกินไม่ค่อยเป็นอ่ะกินกินยากถ้าเกิดคนกินไม่เป็นแล้วมันลองนะอาจยังพอรับได้
พระ เออ อ่าแม่ลองอ่าลองนะฮะ <laughs> ห้ามอคตินะ เอาอคติออกเลย
โอ้ย
เอาเอามันเปียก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 
คือแม่พี่เป็นคนที่เกลียดเกลียดปลาทุกชนิดเลยทุกคนไม่กินปลา
ไม่กินปลาเลย
เอาอันเปียก
แม่ไม่กินปลา
แล้ว
ให้มันโดนน้ำน้ำไว้
ถ้าปลาสุกยังพอคือเนาะ
ปลาทอดปลากินปลาต้องปลาทอดเท่านั้น
ปลาทอดแต่พอได้กินได้ เออแต่
ปลาทู
เออแต่ในปลาดิบครั้งแรกนะฮะ
เออ
เอาละ เอาละฮะ เอาละครับ อือ
แค่
ไม่อ่ะ
กั้นหายใจ
อือ
ไปไปบิ้วใกล้กันดิ
เป็นไง
อย่ารีบกลืนนี่ค่อยๆเคี้ยว
ได้ไหม
ไม่อย่าติดใจด้วยติดใจแล้ว
เป็นไง เป็นไงได้ไหม
อยากคตินะอยากคตินะ
ได้ปะ
เออได้
เป็นไงเอ้ยไอ้แม่พี่บอกแล้วว่าที่นี่มันไม่คาวเพราะที่นี่เขาใช้เยลลี่ไม่ใช่ปลาจริง
มันไม่คาว อืม
ไม่ใช่
เฮ้ยได้ได้ได้
อ่ะได้เหรอ
เพราะแม่กินปูอยู่ปูปูสดที่ปูที่น้องกายพาไปกินอ่ะปูอะไรนะ
อ่าได้แล้ว คนคนคน
อ่ะ
ได้แล้วนะอ่ะเราเนี้ย
ไม่เอา
อ่ะพ่อลองนะเดี๋ยวพ่อลองเออนี่
อ่ะลองลองลอง อันนี้อันนี้ไม่ค่อยกินมากปลาผสมใหม่ละ
ทั้งทุบเลยป่ะ
ชุบเลยชุบเลยให้มันเอาแป้งฟุ้งๆหน่อย
ครับผมชุบเลยพ่อ
อุ้ย
เออ
ให้มันดูให้อยู่ได้ป้ายๆหน่อย
แม่น่าจริงแม่กินชิ้นใหญ่ดิ
เออ นั่นแหละลองดู
ที่นี่ก็ไม่กินเหมือนกัน
เออพ่อก็ไปกินปลา
อ่ะลองดูเดี๋ยวดูความฮีนนะกินไหม
เป็นไงพ่อ
เขาไม่ตอบความรู้สึกป่ะ กูอยากรู้
อืม
ข่าวปะ
เฮ้ยพ่อเคี้ยว อย่างนั้นเลยเหรอ
ข่าวเหรอ พ่อข่าวเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินนี่
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะลองอะไรของแม่
ไข่อะไรนั่นน่ะ
เปิดเปรี้ยว
อ่ะเรียกแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เอาละ
อุ้ยจะอ้วกแล้ว
อ่ะลองดู
อ่าปังกินเพื่อแม่แล้ว
เอามาพร้อมกัน
เอามาพร้อมกันเริ่มพร้อมกับปังเออ
เดี๋ยวจะถ่ายแม่ไปนะ
หนึ่งสอง
มันมันมัน
มันยังไงวะ ปังเอาทิชชู่มาเลยทิชชู่มาเร็วทิชชู่ อ่า
มันไม่เอา
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แซลมอนปลากินไม่ได้นะคือไข่ไข่แซลมอน
อันอันนี้ได้อยู่
เออ
แต่นี่มันล้วนๆไปเนี่ย
กินไม่ได้
เออแสดงว่ากินแม่กินซาซิมิเปล่าๆไม่ได้จัดการเลยเธอนี่
นี่มันมีผีดิบอยู่ตัวกินว่า
เออนี่
มือกราบมือกราบ
สาย สายกินปลาดิบของแท้
มันจิ้มน้อยจังอ่ะ
นี่ ก็เขากิน
เขาเขาต้องจิ้มน้อยอยู่แล้ว
เออเขาต้องการเลี้ยงรสชาติความเป็นแซลมอน มันเป็นยังไงเธอ
เป็นยังไงอร่อยโอเค
มันอร่อยอย่างนั้นเลยเหรอ
มันหวานเนาะจริงๆอ่ะ
อะไร
อืม
โอเคทุกคนขอปิดคลิป มาฉลองวันครบรอบวันแต่งงานของพ่อกับแม่นะฮะ
วันนี้ พ่อเลี้ยงนะทุกคน
ใช่วันนี้พ่อเลี้ยง
ทำเป็นนึกว่าพ่อแท้
เพิ่งรู้นี่พ่อบอกว่าพ่อเป็นพ่อเลี้ยง วันนี้อยู่ดีพ่อมาพูดว่าเป็กปั๊บพ่อเลี้ยงนะ คิดว่าเป็นพ่อแท้ๆมาตลอดที่ไหนได้เป็นพ่อเลี้ยงร้านนี้ก็คืออยู่แถว ร้อยเก้านะทุกคน มากินได้นะฮะไม่ให้แค่นี้นะฮะ
ใบให้แค่นี้พอนะใบแค่นี้เพราะว่าจ่ายเองทุกคน
อ่าเขาแถมเขาแถมซูชิให้สองชิ้นก็เลยพูดนะฮะมาชิมได้
ไม่
ตามนั้นบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 